เพราะว่าสามีมีปัญหาเกี่ยวกับ สามีเกิดล้มละลายนะคะทุกคนก็เลยต้องย้ายมาอยู่ก่อนหน้านี้เมื่อ2 ปีที่แล้วเราอยู่บ้านหลังใหญ่กันคือเราจะอยู่ด้วยกันหลังจากที่สามีพี่ล้มละลายเราก็จะต้องมาอยู่บ้านเล็กเท่า
อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับจินา sarina mm ค่ะ
ช่วงนี้ที่นี่ก็อากาศยังแปรปรวนอยู่นะคะยังถ่ายข้างนอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ที่สำคัญต้นไม้ก็ยังไม่มีดอกไม่มีอะไรนะคะเห็นบางที่เนี่ยเขาไปเก็บต้นกระเทียมกันแล้วนะคะแต่จีนา แถวบ้านจีนาอยู่เนี่ยจะไม่มีนะคะจะต้องออกไปแถวฮัมบวร์กนะคะทุกคนถึงจะมีต้นกระเทียมด้วยนะคะก็น่าสนใจนะคะเพราะว่าจีนาเนี่ยชอบกินผักมากเลยนะคะถ้าได้ต้นกระเทียมมาทำเป็นผัก จิ้มน้ำพริกจิ้มอะไรเนี่ยคงจะอร่อยน่าดูเลยนะคะ แต่พูดถึงเรื่องกระเทียมป่าเนี่ยพี่จะต้องศึกษาข้อมูลก่อนนะคะว่าเป็นชนิดไหนแบบไหน ตอนนี้ก็ต้อง คืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยคือทางการเขาได้คลายล็อกดาวน์มาแล้วอาทิตย์หนึ่งนะคะผลปรากฏว่ายอดยังพุ่งอยู่เหมือนเดิมก็เลย มีการล็อกดาวน์ใหม่เพิ่มขึ้นอีกทีหนึ่งนะคะเห็นว่าล็อกดาวน์ไปจนถึงวันที่ 28 นะคะทุกคน ร้านค้าทั่วไปก็เปิดให้บริการแล้วแต่ว่าร้านเสื้อผ้าเนี่ยเวลาที่ใครจะไปใช้บริการ ในเยอรมันนะคะทุกคนก็คือจะต้องไปลงทะเบียนก่อนนะคะไม่ใช่ต้องไปลงทะเบียนจะต้องลงทะเบียนออนไลน์ก่อนนะคะทุกคนถึงจะไปใช้บริการร้านขายเสื้อผ้าได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยหลักๆที่นี่ตอนนี้ก็อากาศยังแปรปรวนอยู่อีกนะคะทุกคนก็วันนี้มีฝนรวมกับหิมะด้วยนะคะแต่ว่า ทางกรมอุตุเขาบอกมาว่าจะมีหิมะรวมกับฝนตกด้วย แต่จริงๆแล้วก็จริงๆคือไม่มีค่ะมีแต่ฝนปรอยๆอย่างเดียวแล้วก็ที่สำคัญอากาศข้างนอกเนี่ยหนาวมากเลยนะคะอยู่ในช่วง0 องศาจนถึง8 องศานะคะทุกคน ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพี่ก็ทำงานปกติแล้วนะคะทุกคน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็คือพี่ยังทำงาน ครึ่งวันนะคะเหมือนปกติพี่ทำงาน6 ชั่วโมงก็เหลือแค่วันละ3 ชั่วโมง ช่วงนี้ก็พี่ทำงานปกติแล้วนะคะทุกคนก็อาจจะไม่มีเวลาว่างที่จะทำคลิปเยอะมากให้ทุกคนได้เห็นนะคะก็อาจจะมีเป็นวันเว้นวันบ้างนะคะแต่ว่าในช่องของเจนจ๋าเนี่ยพี่จะพยายามลงคลิปให้ทุกวันเลยนะคะจะเป็นเกี่ยวกับการอัปเดตเรื่องที่ผู้คนสนใจแล้วก็ เรื่องอะไรก็ไปชมกันเองได้เลยนะคะ จินาก็อาจจะตอบจดหมายเพื่อนๆช้าบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ในช่องหลักของพี่ช่องนี้ก็ใครที่ต้องการคอมเมนต์ใครที่จะต้องการแนะนำพี่เกี่ยวกับการทำคลิปแนะนำเกี่ยวกับอะไรต่างๆก็สามารถที่จะแนะนำพี่มาได้เลยนะคะพี่ยินดีรับฟังมากเลยนะคะทุกคน นานมากแล้วนะคะที่พี่ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆ เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยพี่จะทำไลฟ์สดก็มีเวลาที่จะคุยกับเพื่อนๆเยอะขึ้น แต่ว่าตอนนี้นี่คือไม่ค่อยมีเวลาที่จะ มาพูดคุยกับเพื่อนๆเหมือนเวลาที่จะไปไลฟ์สดของเพื่อนนี่พี่ก็จะไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปหาเลยนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปตามไลฟ์สดสักเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน รอบที่แล้วเนี่ยเรื่องวัคซีนจินาก็ได้นำเสนอให้ทุกคนได้รับรู้แล้วนะคะว่าทางการได้ stop ในการใช้วัคซีน เอสตราเซเนกานะคะ แล้วก็ได้มีข้อตกลงกันเมื่อวานวันศุกร์นะคะทุกคนว่าเริ่มมาใช้ใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าจะต้องอธิบายผลข้างเคียงให้คนที่ต้องการที่จะฉีดยาเนี่ย ให้ได้รับรู้ว่ามีผลข้างเคียงอะไรบ้าง แล้วก็แนะนำวิธีการสังเกตตัวเองภายใน 7-14 วันว่ามีอาการข้างเคียงอะไรบ้าง เช่นปวดหัวมาก ไม่หายสักทีใน 7-14 วัน แล้วก็มีเลือดออก มีอาการบวมบริเวณฉีด ก็ให้รีบไปพบแพทย์ทันทีเลยนะคะทุกคน มีอัปเดตอะไรบ้างอ่ะ อ๋อ วันนี้จินาได้เห็นข่าวเกี่ยวกับหม่อมลูกปลานะคะทุกคน เห็นว่า หม่อมลูกปลาเนี่ยคือสวยปิ๊งจากฝีมือของน้องฉัตรเลยนะคะทุกคน ประมาณว่าเธอสวยได้อีกนะคะ ตอนนั้นประมาณตอนจินาเป็นสาวๆนะคะทุกคน ก็ได้ข่าวของเธอเหมือนกัน ก็หายหน้าหายตาไปจากวงการนานมากเลยนะคะ กลับมาอีกทีหนึ่งนี่ก็คืออึ้งทึ่งเลยนะคะทุกคน น้องฉัตรแปลงโฉมเธอออกมาได้สวยปิ๊งเหมือนเดิมเลยนะคะ ซึ่งจินาได้นำเสนอไปในของช่องเจนจ๋าเหมือนกันนะคะ ก็ไปดูกันได้นะคะ หรือไม่ก็จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็ ไปที่ช่องของน้องฉัตร แล้วก็ไปที่ ออนไลน์ Daily News หรือว่าอะไรแบบนี้เนี่ยก็คือจะมีการนำเสนอให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ก็คือ เดี๋ยวนี้โลกเดี๋ยวนี้ก็คือบางคนก็คือถ้ากล้าก็คือไปทำศัลยกรรมไปทำอะไรก็ออกมาก็สวยเหมือนเดิมนะคะ แต่บางคนเนี่ยก็คือใช้การแต่งหน้าก็สามารถที่จะแปลงโฉมตัวเองได้เหมือนกัน เหมือนพี่ก็เหมือนกันนะคะทุกคน พี่ก็ใช้การแต่งหน้ามาช่วยเหมือนกันนะคะทุกคน เพราะว่า เพื่อนลองสังเกตไหมคะพอเวลาพี่เลิกงานเนี่ยพอเวลาพี่ทำงานเนี่ยพี่จะไม่แต่งหน้านะคะทุกคน พี่จะไปแบบหน้าธรรมชาติแล้วก็ไปทำงานนี่แหละค่ะ ก็คือง่ายดีแต่งหน้าไปก็ดูแต่เสื้อผ้าได้แหละค่ะ เพราะว่าที่ทำงานจินาโกดังจินาทำงานที่โกดังนะคะทุกคน เป็นไปได้ยังไง อยู่เมืองไทยแล้วก็มาทำงานที่โกดังที่นี่ทำไมถึงไม่คิดที่จะทำงานพยาบาลเหมือนเดิมใช่ไหมมีทุกคนคงจะสงสัยเรื่องนี้มากเลย พี่ขอบอกเลยนะคะ พี่คิดแล้วคิดอีกนะคะว่าพี่ก็อยากทำงานพยาบาลเหมือนกัน สมองพี่ไปไม่ถึงเหรอคะ หรือว่าพี่ไม่มีความสามารถที่จะไปเป็นพยาบาลเหรอคะ ไม่ใช่ค่ะ คือที่นี่เขาเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เรียนรู้ แล้วก็ใครที่สนใจอยากจะทำงานอะไร ใครที่ต้องการเริ่มต้น ใครที่จะทำอะไรเนี่ยคืออายุเป็นเพียงแค่ตัวเลข ทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้ ทุกคนที่จะสามารถที่จะใฝ่หาความรู้ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้กันทุกคนนะคะ บางที่เนี่ยในมหาวิทยาลัยก็มีคนอายุมากกว่า 50 ปีไปเริ่มต้นเรียนปริญญาตรีก็มีนะคะทุกคน ก็คือที่นี่เขาเปิดโอกาสให้ทุกคนเท่าเทียมกันนะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะไปทางไหนสำหรับพี่เนี่ยพี่คิดว่าพี่ จะเป็นคำตอบที่อาจจะเป็นคำตอบที่โง่ก็ได้ แต่พี่ยอมรับนะคะ พี่ยอมโง่แล้วก็พี่ต้องการทำ เพื่อความสุขของตัวเองแล้วก็ความสุขของครอบครัวมากกว่านะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องเงินเนี่ยคือโหเพื่อนคะ การเป็นพยาบาลที่นี่เนี่ยคือรายได้ดีมากเลยนะคะ รายได้ไปจนถึง100,000เลยนะคะทุกคน เสียดายไหม ก็ยังไม่ทำก็เลยไม่เสียดายนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นก็เหอะ รายได้ของพี่ถึงพี่ไปทำโกดังก็ได้ประมาณ 40,000 ต้นๆนะคะทุกคน ก็คือพอประมาณแล้วนะคะ เพราะว่าพี่ทำงานแค่ 6 ชั่วโมงเอง เพราะตอนที่พี่ทำงาน ตอนแรกพี่ก็ทำงานเต็มปกตินั่นแหละนะคะ ทุกวันวันละ 8 ชั่วโมง พอหลังจากหักภาษีหักอะไรแล้วก็เหลือประมาณ 5-6 หมื่นนะคะ ก็คือถูกหักไปเยอะมากเลยนะคะทุกคน เพราะว่าพี่ถือว่า ต่อให้พี่ทำงาน 6 ชั่วโมง หรือว่าพี่ทำงานแค่ ต่อให้พี่ทำงาน 6 ชั่วโมง หรือว่าพี่ทำงาน 8 ชั่วโมง คือเงินก็ไม่เหลืออยู่ดีนั่นแหละทุกคน ก็คือเอาเป็นว่าเอาสุขภาพก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่าหลังจากที่พี่ผ่าตัดแล้ว คือเมื่อ 2 ปีที่แล้วหรือว่าปีเมื่อ ไหร่นะ อ๋อพี่ย้ายมาอยู่บ้านนี้ประมาณ 2 ปีนะคะทุกคน เพราะว่าสามีมีปัญหาเกี่ยวกับ สามีเกิดล้มละลายนะคะทุกคน
สามีเกิดล้มละลายนะคะ
ทุกคนก็เลยต้องย้ายมาอยู่บ้านเท่ารูหนู ก่อนหน้านี้เมื่อ 2 ปีที่แล้วเราอยู่บ้านหลังใหญ่กันกับครอบครัวของสามีคือลูกๆของสามีแล้วก็พี่ก็คือเราจะอยู่ด้วยกัน หลังจากที่สามีพี่ล้มละลาย เราก็จะต้องมาอยู่บ้านเล็กก็แยกย้ายต่างคนต่างอยู่นะคะทุกคน
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้ฟังเรื่องราวว่าเป็นอย่างไรต่อไปคลิปหน้านะคะ เหตุการณ์แย่ๆที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ขอแค่ให้เราเข้มแข็งและก้าวผ่านมันไปให้ได้ ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจที่ให้มานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ